เราก็มาถึงสะพาน
มาเที่ยวแม่น้ำโขง
ไทยลาวเรียบร้อยแล้วค่ะ
ร่มเย็นเย็นพี่น้อง
พี่พลอย
พี่พลอยดูดูดูว่าไป
พลอยดูน้ำดูน้ำลูกน้ำ น้ำ
น้ำ น้ำน้ำน้ำ
ไม่หาตื่นมาเห็นน้ำก็ดีมันเป็นรับมันเห็นน้ำ
โอ้โอ้โอ้
ย่าไหวไหม ย่าไหวไหมคะ
ลงไหม
โอ้ยบอกไว้รองเท้าเย็บ เย็บเดียวรองเท้าไม่เขาเลยเด้อ
โอ้ โอ้
เดี๋ยวรองเท้าไม่น้องไหม
สวยมากอ้าว
รองเท้า
พี่พลอย พี่พลอยมาเที่ยว
มาเที่ยว
มาเที่ยวไหนคะ
อันสะพานฝั่งลาวพี่น้อง มาเที่ยวสะพาน
สะพานไทยลาว สะพานไทยลาวเรายังอยู่ฝั่งไทยนะแม่
เออ คือสะพานไทยลาวพี่น้องคือฝั่งไทยอยู่เลย
หน้าตาคืออยู่ทางนั้นเยอะ
เนาะ
หน้าตาคือทางนั้นแต่โอ้ยคืออย่างน้อเนาะโอ้โอ้โอ้
วันนี้น้องเพชรน้องพลอยเนี่ย
จ้า
น้องเพชรน้องพลอยคนเนี้ย
อันนี้น้องพลอยค่ะ
นอนบ่ซื่น นอนบ่ซื่นเดี๋ยวรองเท้าก่อนนะรองเท้าก่อนจ้า
เดี๋ยวเรารองเท้าก่อนนะรองเท้าก่อน
น้องพลอยค่ะ
ฮะ
น้องพลอยค่ะ
เหรอ
อันนี้น้องพลอยค่ะ
ใช่มึงถ่ายรูปคุณนะ ถ่ายกันน้องพลอยนะนี่ เอา
โอ้ย
ขอถ่ายรูปหน่อยนะจ๊ะสุดสวย
ไม่ได้มันกัด เอาคู่ไม้ไหม
อันนึงมันอยู่พุ่นมันอยู่
นั่นแหละเขา
ข้างหลังลูกไอ้ลูกเลี้ยงพ่อใหญ่บอยสิริไส้
เอาข้างหลังนั่นแหละเอาคู่ไม้
บอกคนไปเปิดให้
เอ้ยมาให้เราเปิดให้
ขอถ่ายรูปหน่อยนะสุดสวย
มันกัดไม่เอา ออกเลย
อาหารเนาะ
จ้า ดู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 ป้าก็จะถ่ายรูปด้วยลูก
ขอถ่ายรูปสวยจัง สำคัญเนี่ยนี่เบิ่ง YouTube เราตลอด เบิ่ง YouTube ไม่ใช่แตน
ไม่ใช่แตนค่ะ
อีกคนนึงไปใส่ไม่ไง อีกคนนึงไปใส่
นอน จะนอนเหรอ ป้านี่มันนอนมาโดนแล้ว
มาก็ไป
มากับหลายคนอยู่กับยาย
ไม่หน้าตาดีเนาะ
ป้า
ผู้ใดมักตีหัวเนี่ย ผู้ใดมักตีหัวเนาะ
จับ
คนใดมักตีหัว
ตีตีทุกคน
ฮะ
เดี๋ยวย่าใส่รองเท้าให้
ผิวพรรณดีเนาะ
พอจะใส่ได้ตี เออเดี๋ยวย่าใส่รองเท้าก่อน เดี๋ยวใส่รองเท้าก่อน ตั้งนี้ตั้งนี้ตั้งนี้ก่อน โอ้โอ้ มันสิแล้วบ่มือนี่ โอ๊ยมาใจให้แน่ ยายบีบัดนั้นยังไปซื้อมา